การมาทบทวนแผนยุทธศาสตร์ ของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับ แล้วผมมาในส่วนของเรื่องของงานวิชาการ แล้วก็เจาะลึกไปที่หลักสูตร สิ่งที่ผมได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็คือมองให้เห็นระบบ นะครับ ระบบว่าการบริหารงานวิชาการที่จะทำให้เกิดคุณภาพนั้นเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับ ได้มีการทบทวนในภาพรวม ไล่จนกระทั่งถึงการสร้างหลักสูตรนะครับ การปรับปรุงการพัฒนาหลักสูตรนะฮะเสร็จแล้วนะครับ อาจารย์ก็เอางานมาให้ดูนะครับ เมื่อวานนี้เราคุยกันไปเจ็ดหลักสูตรนะครับ ต้องบอกว่ามันเยอะมากนะแล้วก็เวลาเราจำกัดนะฮะผมก็ได้คุยในภาพรวม นะครับ แล้วก็ให้ข้อเสนอแนะไปทุกชิ้น นะครับ แล้วก็เอาไปปรับปรุงกัน สิ่งที่ผมพบนะครับ ก็คือ พวกเรามีข้อมูลแต่ยังไม่ได้เอาข้อมูลมาใช้ นี่คือข้อที่หนึ่ง หรือยังไม่ทราบว่าวิธีการจะเอาข้อมูลที่ได้จาก stakeholder มามาพัฒนาหลักสูตรเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับได้ให้ข้อเสนอไปแล้วว่าการทำ mind map นะฮะการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพ ด้วยวิธีการ content analysis นะครับ มันจะเป็นตัวค้นพบข้อใหม่ๆ นะครับ ของงานหลักสูตรที่สำคัญมาก แล้วมันจะทำให้เราเนี่ย พัฒนาต่อยอดจากรายวิชาเดิมๆ ไปสู่การเกิดรายวิชาใหม่ๆ เพราะโดยระบบของโครงสร้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยกิตเนี่ยเราไม่สามารถจะทำวิชาได้เยอะแยะ นะครับ แต่ความต้องการของ stakeholder เนี่ยมันมีเยอะ มันทำให้เกิดความคิดใหม่คือการบูรณาการเนื้อหาวิชา นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะเห็นหลักสูตรใหม่ หรือปรับปรุงแล้วมันมีความใหม่ จากจุดนี้เป็นสำคัญ สิ่งสำคัญที่สุดมันเป็นปัญหาอุปสรรคของพวกเราก็คือ Open Mind นะครับ ทีมงานที่เป็นผู้รับผิดชอบหลักสูตร ผู้พัฒนาหลักสูตร จะต้องเปิดใจในการที่จะรับรู้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน แล้วจะนำไปสู่การพัฒนาสิ่งใหม่นะครับ ผมขอให้กำลังใจทุกท่านนะฮะ ไปสู่การพัฒนาหรือปรับปรุงหลักสูตรที่มันเจ๋งนะฮะ มันดี เราจะต้องเป็นคนที่ทำปรัชญาหลักสูตร ให้ก้าวล้ำนำหน้าใคร อย่างมีสมรรถนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยการแข่งขัน
หนูต้องยกมืออย่าให้คนอื่นยกมือ
เกี่ยวกับการผลิตบัณฑิตเนี่ยค่อนข้างสูง
อย่าไปเชียร์คนอื่นนะ
เพราะฉะนั้น
จนทำมีอาจารย์วุโส
การที่คณะเราจะสามารถอยู่รอดได้เนี่ย
เพราะแล้วอาจารย์วุโสเขาจะมีครอบครัวมีอะไรแล้วเวลา
สิ่งที่สำคัญก็คือ
จะพัฒนายาก
การหารายได้
แต่ของที่นี่คุณหน้าตาก็
มาคณะต้อง หาแนวทางในการเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย
เห็นไหมครับ
วิธีการ
เพราะฉะนั้นตลาดมันต้องวิเคราะห์ใหม่
อย่างหนึ่งในการที่จะเพิ่มรายได้ก็คือ เราต้องเพิ่มการให้
พอวิเคราะห์ใหม่แล้วเราก็จะมาแบบ
หลักสูตรเนี่ยมีหลักสูตรระยะสั้น มีหลักสูตรที่ต้องการต้องการที่จะ
นี่คือสวนกัญชาหลายคนเคยไป หลายคนเคยเห็นหลายคนเคยไปนั่งนั่ง
ให้ผู้เรียน มา upskill reskill แล้วก็ new skill
ผมจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่า
นอกเหนือจากการผลิตบัณฑิต ทุกวันนี้เรารู้อยู่แล้วว่านักศึกษาเนี่ยลดลงเรื่อยๆ
ใครไปก็จะเจอแบบเนี้ย
เพราะรายได้อีกทางหนึ่งที่ควรจะได้ก็คือทางด้านการวิจัย
แล้วเคยเจอไหม ที่ไหน ป้ายหน้าโรงแรมก่อนขึ้นลิฟต์
บริการวิชาการ ต้องมาเสริมรายได้ที่ได้จากการผลิตบัณฑิต
ก่อนขึ้นลิฟต์หน้าโรงแรมก็จะเจอแบบเนี้ย
ถึงจะทำให้คณะอยู่รอดได้
ทุกเจอทุกอะไร
ถ้ามีนักศึกษาเยอะคณะมีเงินมากมีงานมีมี
เลย ทุกตึกเลยเจอทุกตึกเลย
กิจกรรมเยอะ เดี๋ยว
สวนกัญชาบอกเลยนะตอนแรกว่า
การดำเนินงานเนี่ยมันจะเกิดคุณภาพเอง เพราะเงินที่ได้เนี่ยเราก็จะลงไปใช้ในการพัฒนาหลักสูตร
หกศูนย์หกสี่เนี่ย
พัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน
มหาวิทยาลัยแม่แบบที่มีตัวตน
การจัดโครงการในวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ
ปีนี้หกหกเป็นมหาวิทยาลัยเอตทัคคะที่มีตัวตน
มีความสำคัญมากๆเพราะว่าทั้งสามท่านที่มาให้
เอตทัคคะแปลว่าผู้รู้
ข้อคิด แนวทางในการดำเนินงานเนี่ย
ผู้รู้อย่างมีตัวตน
ท่าน
ที่มีตัวตนตัวเอง
ไม่สามารถที่จะหาได้จากตำราที่ไหน
ตัวตนด้วย
ประสบการณ์ที่วิทยากรแต่ละท่านมีเนี่ยมันทรงคุณค่ามาก
เป็นแม่แบบที่ดี
ถ้าท่านรับแล้วนำไปปฏิบัติให้ได้ตามบริบทของคณะของท่านเนี่ย
คนแบบผู้คนมาทำไม มาขอดู เพราะฉะนั้นที่วัดเราใครมาขอดูเราถือว่านี่แหละเป็นต้นแบบของผู้
มันจะสามารถทำให้การบริหารงานของคณะของท่าน หลักสูตรของท่านเนี่ย
ก็สังเกตคนก็จะมาดูงานดูอะไรกันเยอะเลยเพราะเรา
บรรลุความเป็นเลิศสมตามความ ต้องการและก็เป้าหมายที่หลักสูตรตั้งเอาไว้
เราใช้ตัวนี้เป็น ต้นแบบ
นะ
พอหลังจากนั้น
ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกชาวเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ทุกท่านครับ ความรู้สึกที่ผมได้มาร่วมงานในการสัมมนาในครั้งนี้เนี่ยก็จะทำให้รู้ว่าพวกเรามีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะ สามารถปรับตัวในเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน ที่ กำลังแปรเปลี่ยนไปนะครับพวกเรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะในการพัฒนางานของมหาวิทยาลัยให้เจริญรุ่งเรืองไม่ว่ากิจกรรมต่างๆที่มันเป็นช่องว่างอยู่ในส่วนของสังคมและชุมชน ดังนั้นก็ขอให้ความมุ่งมั่นความขยันหมั่นเพียรของพวกเรานั้น จงต่อสู้และผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะครับขอขอบคุณท่านที่ให้โอกาสผมได้มาร่วมสัมมนาในวันนี้ครับขอบคุณครับ